แก้วตาเป็นหญิงสาวหน้าตาสวย ผมยาวดำขลับ ดวงตากลมโศกดูมีเสน่ห์ เธอเกิดมาในครอบครัวเล็กๆ กับพ่อที่พิการทางสมองจากอุบัติเหตุเมื่อหลายปีก่อน พ่อของเธอจำอะไรไม่ค่อยได้ บางครั้งถึงกับลืมว่าตัวเองเป็นใคร แต่แก้วตาก็รักพ่อสุดหัวใจ ไม่เคยทอดทิ้ง แก้วตาชอบไปดูดวงเป็นชีวิตจิตใจ เธอเชื่อว่าชะตาของคนเราถูกกำหนดไว้แล้ว และหากรู้ล่วงหน้าเธอจะสามารถเตรียมตัวรับมือกับมันได้ สำนักดูหมอแห่งหนึ่งในย่านชานเมืองเป็นที่ที่เธอไปบ่อยครั้ง พ่อหมอที่นั่นอ้างว่ามีวิชาสายดำที่ช่วยเปลี่ยนดวงชะตา ต่อชะตาให้ผู้ที่กำลังตกอับได้ วันหนึ่ง พ่อหมอได้ชักชวนให้แก้วตาลองทำพิธีเสริมดวง ด้วยความอยากรู้เธอตกลง โดยไม่รู้เลยว่ากำลังจะตกอยู่ในเงื้อมมือของมนต์ดำ ตั้งแต่วันนั้น แก้วตาเริ่มมีอาการแปลกๆ เธอฝันร้ายทุกคืน เห็นเงาดำคลานมาหา ร่างกายอ่อนแรงเหมือนถูกดูดพลังงาน และบางครั้งเธอจะได้ยินเสียงกระซิบข้างหูทั้งๆที่อยู่คนเดียว ราวกับมีบางสิ่งติดตามเธอไปทุกที่ ครอบครัวเริ่มสังเกตเห็นความผิดปกติ แม่ของเธอเป็นคนหัวโบราณ จึงรีบพาเธอไปหาพระอาจารย์ชื่อดังที่มีวิชาแก้คุณไสย พระรูปนี้มีชื่อเสียงเรื่องการถอนของ และช่วยเหลือผู้คนมานับไม่ถ้วน วันที่ทำพิธีมาถึงแก้วตานั่งอยู่กลางศาลา พระอาจารย์เริ่มสวดมนต์พร้อมกับพรมน้ำมนต์ให้เธอ ทันทีที่หยดน้ำมนต์สัมผัสผิวหนัง ร่างของแก้วตาก็เริ่มสั่นสะท้าน เธอกรีดร้องอย่างเจ็บปวด เสียงดังเหมือนคนกำลังจมน้ำคนในศาลาต่างมองหน้ากันด้วยความตกใจ ขณะที่ทุกคนกำลังแตกตื่น พ่อของแก้วตาซึ่งนั่งอยู่บนรถเข็นกลับมีปฏิกิริยาที่ไม่มีใครคาดคิด แม้เขาจะจำอะไรไม่ได้ แต่เขากลับร้องไห้พร้อมพูดขึ้นมาด้วยเสียงสั่นเครือ สงสารลูกช่วยลูกด้วย เสียงของพ่อเต็มไปด้วยความทุกข์ พระอาจารย์หันมามองก่อนจะสวดมนต์แรงขึ้น พร้อมเอาน้ำมนต์พรมรอบตัวแก้วตาอีกครั้ง ร่างของเธอกระตุกอย่างรุนแรงก่อนจะนิ่งไป แล้วภายในไม่ถึง2 นาที ทุกอย่างก็จบลง แก้วตาค่อยๆลืมตาขึ้น ดวงตาเธอกลับมาสดใสอีกครั้ง เธอหายใจหอบเหมือนคนที่เพิ่งขึ้นจากน้ำ พระอาจารย์ยิ้มบางๆ แล้วบอกว่าของที่เขาลงไว้ถูกถอนออกหมดแล้ว หลังจากวันนั้น แก้วตาไม่เคยกลับไปที่สำนักดูหมอแห่งนั้นอีก เธอเรียนรู้ว่าการเล่นกับศาสตร์ลี้ลับ โดยไม่รู้ที่มาอาจนำพาหายนะมาให้โดยไม่รู้ตัว และที่สำคัญ แม้พ่อของเธอจะจำอะไรไม่ได้ แต่หัวใจของเขายังจดจำความรักที่มีต่อลูกได้เสมอ